สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ในเกม My Hero Academia The Strongest Hero นะครับวันนี้ก็ มี ตู้กาชาใหม่นะแต่เป็นตัวละครเก่านะครับขอใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่า ตัวละครตัวนี้เนี่ยมัน เคยมีแจกฟรีมาแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมทันในช่วงแรกๆนะก็คือจะเป็นกิจกรรมให้เล่นเก็บเศษนะผมก็คือตัวนี้เลยนะครับ อาจารย์ไอซาวะนะผมหรือ Eraserhead นะผู้ที่มี ความสามารถนะครับในการลบล้าง ใช่ไหมลบล้าง สถานะนะครับตัวนี้ ก็ ผมลองเล่นดูแล้วนะโอ้โหมันมากเป็นตัวละครที่เล่นมันมากเลย นะครับก็ PVP ก็ได้นะครับตัวนี้นะ PVE ก็ได้นะครับคือแบบ ได้หมดอะนะเก่งด้วยนะครับตัวนี้ ก็ เดี๋ยวจะมาสุ่มกันนะเนี่ยนี่ก็ ดูท่าคร่าวๆไปก่อนนะครับ แต่ผมลองเล่นดูแล้วแหละ มันอยู่ นะครับมันอยู่ ถ้าไม่ตาย ดูไม่ตายหน่อย นะครับ ตอนกิจกรรมของเขาเนี่ย ผม ทำไม่ทันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยแล้วก็ มีความรู้สึกว่า มันยากอะ ไอกิจกรรมมันอะ ตอนที่มันแจกเศษอะโอ้โหแม่ง คือสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เป็นสายฟรีอะผมว่ากิจกรรมตอนนั้นแม่งยากนะเว้ย ไอการเก็บอาจารย์ ไอซาวะเนี่ยนะครับ
1 年A 組担任、相沢翔太だ。
นี่นะ
よろしく。
ก็ผมได้ไปแค่90ไม่ใช่ ผมได้แค่60เศษเองนะครับทับ90เนาะ ก็ยังไม่ได้นะครับวันนี้จะมาเปิด3โล นะครับ3โล ก็3ครั้งนะครับกดทีละ10อะ3ครั้ง เรทก็เหมือนเดิมนะครับ ในทุก10รอบจะมีฮีโร่แน่นอน ในทุก30จะมีฮีโร่เกรด A หรือสูงกว่านั้นนะครับในทุกๆ100รอบก็คือจะได้ระดับ S แน่นอน นะครับก็คือเปิด100ครั้ง การันตีอาจารย์ไอซาวะไปเลยนะเพราะว่าตัว S ก็มีอยู่แค่ตัวเดียวในตู้นะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่มีแล้ว ไม่อยากเปิดเพิ่มก็ได้นะแบบเป็นสายฟรี เก็บทันตอนที่เขา เก็บทันตอนที่กิจกรรมแจกก็ไม่อยากเปิดเพิ่มก็ รอตัวละครตัวต่อไปนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่าน่าจะเป็นสเตนว่ะนะครับไอ้เจ้านักล่าฮีโร่นะครับสเตนนะ เจ้าตัวนั้นนี่เป็นตัวละคร โหดมากนะครับใน PVP แล้วก็ PVE ก็เล่นได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอซื้อตั๋วก่อนแล้วกัน นะ 20นะครับโอเคกดซื้อไป นะครับ ก็ตู้นี้รู้สึกจะหมดวันที่26เดือน5นะครับ หมดวันที่26เดือน5โอเค เดี๋ยวจะมาสุ่มกันนะครับ ออกหน่อยเถอะนะครับ โอเค รับสมัคร10ครั้งครับ มา เซ็นว่าอะไรดีวะ ตัว A แล้วกันไอซาวะตัว A ปึ๊บ ไม่ได้ว่ะโอ้โหได้ ชื่ออะไรวะอีดะมานะครับไม่ได้ ก็คือถ้ามันได้เนี่ยมันจะเป็นสีทองเนาะ คือแบบถ้าได้เนี่ยมันจะปุ๊บตรงหน้าจอเป็นสีทองเลยเนาะ โอเค ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับ ต่อครับ เซ็นว่าอะไรดีอะ UA แล้วกัน UA โรงเรียน UA U จุด แล้วก็ A ปึ๊บ ไม่ได้ครับโอ้โหได้ ชื่อหาแล้วผมจำไม่ได้แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นตัวแจกฟรีด้วย โอ้โหไม่ได้ครับ อย่าบอกนะว่าผมจะต้อง เสีย ตั๋วฟรีๆนะฮะ เดี๋ยวกดออกก่อนกดออกก่อนสุดท้ายแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้วครับมากดไปรับสมัครตรงนี้แล้วกัน มาครับ ถ้ามันจะออกเดี๋ยวมันก็ออกเองครับเนาะโอ้โห ตอนผมเปิด ออไม้เนี่ยผมเปิดครั้งเดียวนะออกเลย นะครับอ่ะเซ็นมั่วๆไป ไม่ได้ว่ะโอ้โหเสีย ตั๋วฟรีนะครับโอ้โห เซ็งเลย โอเค ก็ ไม่ออกนะครับไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนของสเตนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดวัดดวงแบบนี้นี่แหละนะครับเดี๋ยวลองเปิดดู ตอนนี้ การันตีของผมก็ 67/100 ใช่ไหมไอ้เจ้าเปิดทุก100รอบแล้วก็30รอบเนี่ยอยู่ที่ 4/30 นะครับ10รอบตอนนี้เหลือ 4/10 แล้ว นะครับก็ ไอ้เจ้าตัว การันตีอะครับมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆทุกตู้นะคือคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะรีใหม่นะครับเผื่อใครไม่รู้นะ คือมันจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับทุกตู้ทุกตู้ นะ ไอ้เจ้าตัว การันตีเนี่ยนะครับไอ้100รอบเนี่ยมันจะสะสมไปเรื่อยๆ โอเคไม่ได้ครับ ไม่ได้อีกแล้ว นะครับ กี่เศษแล้วเนี่ย กี่เศษแล้ววะ62 62/90 นะครับ
1年 A 組担任、相沢翔太だ。
โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
よろしく。
อย่างน้อยก็ได้พอวัดดวงนะครับ โอเคนะสำหรับใครที่ได้ นะครับ หรือไม่ได้ยังไงก็เม้นบอกกันได้นะ ว่าเอ้ยผมสุ่ม10ครั้งออกเลยอะไรเงี้ยนะสุ่มครั้งเดียวออกนะครับ สามารถเม้นบอกกันได้นะหรือใครที่ทำกิจกรรมทันนะครับตอนช่วงแรกๆที่มันแจกก็สามารถบอกกันได้นะเอ้ยผมเก็บได้ตั้งแต่ตอนกิจกรรมแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปนะครับ